สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังนักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยกลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรามีงานวิจัยทบทวนหรือ Review Article ที่แบบว่าน่าสนใจมากๆมาฝากกันค่ะ ชื่องานวิจัยก็คือ Food Polyphenols and Type 2 Diabetes Mellitus Pharmacology and Mechanisms แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือโพลีฟีนอลในอาหารกับโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นะคะ เขาจะเน้นเรื่องเภสัชวิทยา แล้วก็กลไกการออกฤทธิ์ค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Molecules ค่ะ ปี 2023 นี่เอง ผู้แต่งคือราเบียนาสแล้วก็คณะผู้วิจัยท่านอื่น ๆ ค่ะ
ครับ ก็เป็นงานวิจัยที่รวบรวมข้อมูลล่าสุดเลยนะครับ เกี่ยวกับบทบาทของสารกลุ่มโพลีฟีนอลที่เราเจอกันบ่อยๆ ในพวกผัก ผลไม้ ธัญพืช หรือว่าเครื่องเทศต่างๆนะครับ ว่ามันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเลยคือเขาพยายามจะดูไปถึงกลไกการทำงานในระดับลึกๆเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าสารกลุ่มโพลีฟีนอลที่ว่าเนี่ยมันมีกลไกอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้างคะ
ก่อนอื่นต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าโพลีฟีนอลเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่สารตัวเดียวโดดๆนะครับ แต่มันเป็นชื่อเรียกรวมๆของสารพฤกษเคมีที่พืชสร้างขึ้น ซึ่งมีเยอะมาก หลายชนิดเลย โครงสร้างทางเคมีก็ต่างกันไป อย่างเช่น กลุ่มฟลาโวนอยด์ที่เรารู้จักกัน ก็อาจจะมีเควอซิทีนหรือแอนโทไซยานินที่ให้สีม่วงสีแดงในผลไม้ หรืออาจจะเป็นพวกกรดฟีนอลิก อย่างกรดเฟอรูลิก กรดคาเฟอิก หรือแม้แต่สติลบีน อย่างเรสเวอราทอลที่เจอในผิวองุ่นนะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้เขาก็สรุปภาพรวมว่าโพลีฟีนอลหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ อาจจะมีฤทธิ์ช่วยต้านเบาหวานได้ ผ่านกลไกที่หลากหลายมาก ๆ เลย ทั้งแบบที่เกี่ยวข้องกับอินซูลินโดยตรง หรือแบบที่ไม่เกี่ยวก็มีครับ
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนนะคะ แสดงว่าสารจากพืชที่เราอาจจะกินกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเข้าไปทำงานในร่างกายเราได้หลายทางเลยนะคะเนี่ย แล้วมีกลไกไหนที่แบบเด่นๆ ที่งานวิจัยนี้เขาพูดถึงบ้างคะ
มีหลายกลไกที่น่าสนใจมากครับ อันแรกที่สำคัญเลยก็คือการเข้าไปช่วยปกป้องเซลล์เบต้าในตับอ่อนของเราครับ คือเซลล์เบต้าเนี่ยมันเป็นเหมือนโรงงานสร้างอินซูลินให้ร่างกายเราเลยนะครับ การศึกษาหลายชิ้นก็ชี้ว่าโพลีฟีนอลบางชนิดเนี่ยอาจจะช่วยปกป้องเซลล์พวกนี้จากความเสียหาย เวลาที่ระดับน้ำตาลในเลือดมันสูงนานๆ ที่เขาเรียกว่าภาวะพิษจากน้ำตาลสูง หรือ glucose toxicity นะครับ ซึ่งภาวะนี้มันทำลายเซลล์เบต้าโดยตรงเลย แล้วก็อาจจะช่วยส่งเสริมให้เซลล์เบต้ามันเพิ่มจำนวนได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการตายของเซลล์ลงด้วยครับ
อืมน่าสนใจมากค่ะ การปกป้องเซลล์เบต้าได้นี่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะมันเป็นต้นทางของการสร้างอินซูลินเลย แล้วมีกลไกอื่นๆ อีกไหมคะ นอกเหนือเรื่องปกป้องเซลล์เบต้า
มีครับ อีกกลไกหนึ่งที่พูดถึงเยอะก็คือ การเข้าไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์บางตัวครับ โดยเฉพาะเอนไซม์ในระบบย่อยอาหารของเรา ที่มันทำหน้าที่ย่อยพวกคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งน้ำตาลนะครับ อย่างเช่นเอนไซม์อัลฟากลูโคซิเดสหรืออัลฟาอะไมเลส พอโพลีฟีนอลมันไปยับยั้งเอนไซม์พวกนี้ได้ ก็อาจจะช่วยชะลอการย่อยแป้งกับน้ำตาลทำให้การดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดมันช้าลงได้ระดับหนึ่งครับ
อ๋อ การยับยั้งเอนไซม์ย่อยแป้งเนี่ย ฟังดูคุ้นๆนะคะ คล้ายๆ กับกลไกของยาเบาหวานบางชนิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ หลักการกว้างๆคือคล้ายกัน คือชะลอการดูดซึมน้ำตาล แต่แน่นอนว่ารายละเอียดปลีกย่อยอย่างความจำเพาะในการจับกับเอนไซม์หรือผลข้างเคียงอื่นๆเนี่ย สารจากธรรมชาติกับยาที่สังเคราะห์ขึ้น มันก็อาจจะต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมกันไป นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีกลไกที่เรารู้กันอยู่บ้างแล้ว อย่างเช่นฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระโดยตรงเลย แล้วก็การช่วยลดการอักเสบ ซึ่งสองเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ในผู้ป่วยเบาหวานอยู่แล้วครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงการช่วยปรับปรุงกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน โดยรวมของร่างกายด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกกลไกที่สำคัญมากๆนะครับ คือการเข้าไปช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินทำให้เซลล์ต่างๆ ในร่างกายเนี่ยมันตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น บางทีก็อาจจะไปกระตุ้นให้ตับอ่อนหลั่งอินซูลินได้ดีขึ้น หรือไปกระตุ้นวิถีสัญญาณภายในเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของอินซูลินโดยตรงเลย เช่น ผ่านตัวที่ชื่อว่า AMPK ซึ่งเปรียบเหมือนเซ็นเซอร์วัดระดับพลังงานของเซลล์ หรือผ่าน AKT ครับ แล้วก็ยังอาจจะช่วยยับยั้งการดูดซึมกลูโคสในบางขั้นตอน หรือยับยั้งการสร้างสาร AGEs ด้วยครับ
AGEs นี่คือสารที่เกิดจากน้ำตาลไปจับกับโปรตีนใช่ไหมคะ เหมือนที่เขาบอกว่ามันทำให้เซลล์แก่เร็ว
ใช่เลยครับ AGEs หรือ Advanced Glycation End Products เนี่ย มันเหมือนกับคาราเมลเหนียวๆ ที่ไปเกาะโปรตีนต่างๆ ในร่างกายทำให้โปรตีนทำงานผิดปกติ และก็เร่งให้เซลล์เสื่อมเร็วขึ้น ซึ่งพบมากในผู้ป่วยเบาหวานครับ โพลีฟีนอลบางตัวก็อาจจะไปช่วยยับยั้งกระบวนการนี้ได้
โห ฟังดูแล้วกลไกมันหลากหลายแล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วพอจะยกตัวอย่างสารโพลีฟีนอลที่เราอาจจะคุ้นๆชื่อกันที่เจอในอาหารให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า จากงานวิจัยนี้ตัวไหนมันเด่นเรื่องกลไกอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ได้ครับ อย่างเช่นresveratrol นะครับ ที่เราเจอกันในผิวองุ่นแดง หรือในถั่วลิสง งานวิจัยนี้ก็เชื่อมโยงว่ามันอาจจะช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินได้ ช่วยลดการสะสมไขมันในตับ แล้วก็ปกป้องเซลล์เบต้าด้วย มีการศึกษาที่พยายามเชื่อมโยงกลไกมันเข้ากับวิธีสัญญาณที่เรียกว่า AMPK SIRT1 ด้วยครับ
อืม ค่ะ
หรืออย่างเคอร์คูมิน อันนี้มาจากขมิ้นชันเลย สีเหลืองๆที่เราคุ้นเคย ตัวนี้จะเด่นมากเรื่องฤทธิ์ต้านการอักเสบ ซึ่งก็อาจจะไปช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินได้ทางอ้อม แล้วก็แน่นอนว่ามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ดีด้วยครับ
ขมิ้นชันนี่เอง
หัวใหญ่ หอมแดง หรือในแอปเปิลก็มีครับ ตัวนี้ก็มีรายงานว่าอาจจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ อาจจะไปกระตุ้น AMPK แล้วก็มีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ที่ย่อยแป้งบางตัวด้วย
ค่ะ
สุดท้ายอีกกลุ่มที่น่าสนใจก็คือแอนโทไซยานินครับ พวกนี้คือสารที่ให้สีม่วง สีแดง สีน้ำเงิน ในพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ หรือในกะหล่ำปลีม่วง อัญชันอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มนี้ก็เด่นเรื่องฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ แล้วก็มีงานวิจัยบางชิ้น ชี้ว่าอาจจะส่งผลดีต่อการหลั่งอินซูลิน แล้วก็ช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินได้ด้วยครับ
โห แต่ละตัวก็มีกลไกที่น่าสนใจแตกต่างกันไปนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่ามีสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ต้องเน้นย้ำกันจริง ๆ นะครับ คือกลไกต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่เลยยังเป็นข้อมูลที่มาจากการศึกษาในระดับหลอดทดลอง ในเซลล์หรือว่าในสัตว์ทดลองเป็นหลักนะครับ คือมันยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมในมนุษย์อีกเยอะมาก ๆ เลยครับ เพื่อจะยืนยันประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วก็ต้องไปดูกันต่อเรื่องขนาดที่เหมาะสม ว่าต้องกินเท่าไหร่ถึงจะได้ผล แล้วก็เรื่องความปลอดภัยในระยะยาวด้วย ก่อนที่เราจะนำไปแนะนำให้ใช้ได้อย่างชัดเจนจริง ๆ ครับ ต้องบอกว่าข้อมูลจากงานวิจัยทบทวนชิ้นนี้นะครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ของเขาเลย คือเพื่อทำความเข้าใจกลไกในระดับโมเลกุลให้มากขึ้น แล้วก็เพื่อสำรวจความเป็นไปได้ ในการที่จะพัฒนาสารเหล่านี้ไปสู่การเป็นยา หรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอนาคตนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยต้องย้ำว่ามันไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถนำไปใช้เพื่อทดแทนการรักษาโรคเบาหวานตามแนวทางมาตรฐานในปัจจุบันได้เด็ดขาดเลยค่ะ การดูแลรักษาโรคเบาหวานเนี่ยจำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำแล้วก็การดูแลอย่างใกล้ชิดของคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ติดตามเรื่องราวงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับสมุนไพรและสารอาหารที่มีประโยชน์แบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไป กับพวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยนะคะ หากคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยในประเด็นไหน ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ